ภณ โบว์ จูบฉ่ำไม่เกรงใจโชว์หวานอุ่นเครื่องก่อนเข้าหอ ฉีกทุกกฎกติกาจริงๆกับเรื่องราวความรักต่างชนชั้นระหว่างคุณหลวงกับนางคณิกาในละครสุดปังคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ทางช่อง3เพราะดูเหมือนจะไม่มีทางสมหวังในความรักได้อย่างแน่นอนแถมยังมีอุปสรรคที่ต่อแถวรอเช็คบิลอยู่เพียบแต่ในที่สุดคุณหลวงฉายรับบทโดยพลณวัฒน์ผู้พันทัชศรีกลับโนสโนนแคร์ทำได้ทุกอย่างขอแค่มีแม่บุญตารับบทโดยโบเมลดาสุศรีอยู่ข้างๆกันหลังจากคุณหลวงฉายตั้งใจพาแม่บุญตาฝ่าด่านคุณแม่สุดโหดเข้าบ้านแบบไม่ได้ขออนุญาตแค่แจ้งให้โปรดทราบว่านี่เมียตัวจริง ทำเอาบ้านแทบแตกแต่คุณหลวงก็ไม่สนรีบพาแม่บุญตาเมียรักไปอยู่เรือนเล็กด้วยกันแถมยังสวีทหวานตั้งแต่คืนแรกแบบไม่ต้องรองานแต่งใดแต่งใดเพราะความรักที่มีอยู่ล้นอกแถมเสน่ห์ของเมียรักยังยากจะหักห้ามใจ ทำให้คุณหลวงฉายไม่รีรออะไรอีกแล้วจับมือแม่บุญตาร่วมเรียงเคียงหมอนทันทีใครที่รอลุ้นให้ความรักของคู่นี้สมหวังบอกเลยต้องเกาะขอบจอรอติดขอบเตียงกันได้เลยเพราะมีความเหยินฟินมากนั้นรออยู่เพียบห้ามพลาดจริงไมยมกเจ้าค่ะติดตามชมได้ในละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์คืนวันพฤหัสบดีที่วันที่ 27 มีนาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 โชคชะตานำพา นิทรา นางเอกสาวดาวรุ่งสุดฮอตต้องจับพลัดจับผลูย้อนอดีตมาเป็น บุญตา นางคณิกาน้องใหม่แห่งโรงแม่แฟง ผู้มีใบหน้าเหมือนเธอราวกับคนเดียวกันยังไม่พอยังพาย้อนมาอยู่ในตอนที่บุญตากำลังกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอีก โชคดีที่หลวงทุกขราชหรือชายขุนนางหนุ่มแห่งกรมพระนครบาลช่วยชีวิตนิทราไว้ได้ก่อนนิทราจะหมดสติไปนิทราฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในโรงแม่แฟงเข้าใจว่ายังอยู่ในกองถ่ายละครเลยยอมให้ลำเจียกช่อนวลและพุทธซ้อนนางคณิกาในโรงแม่แฟงช่วยแต่งตัวให้เพื่อเปิดประมูลตัวตามคำสั่งของแฟงโดยไม่ขัดขืนคืนนั้นกัปตันเจมประมูลตัวนิทราได้นิทราถูกบังคับให้ขึ้นห้องกับกัปตันเจมแต่พอถูกใช้กำลังข่มเหงตบจริงจูบจริง ก็เริ่มเอะใจหรือนี่ไม่ใช่การถ่ายละครโชคดีที่ฉายปลอมตัวมาสืบราชการลับอยู่ห้องข้างๆได้ยินเสียงเอะอะโครมครามก็โผล่เข้ามาขวางเจมไว้ได้นิทราเลยวิ่งหนีเตลิดออกไปเห็นผู้คนแต่งตัวชุดโบราณและบรรยากาศย่านตรอกเตาสำเพ็งที่จุดโคมเขียวโคมแดงสว่างไสวไปทั้งย่าน นิทราก็ตกตะลึงก่อนจะเป็นลมหมดสติไปในอ้อมแขนของฉายที่ตามมาด้วยความเป็นห่วงฉายพานิทราไปค้างที่เรือนเล็กนิทราฟื้นขึ้นมาเจอหน้าฉายได้รู้ความจริงว่าชายหนุ่มที่ช่วยเธอไม่ใช่พระเอกใหม่ของช่องอย่างที่เข้าใจและเธอไม่ได้อยู่ในกองถ่ายแต่ย้อนมาอยู่ในปีจ.ศ. 1187 ต้นรัชกาลที่ 3 ช่วงเวลาที่สยามกำลังจะทำสนธิสัญญาเบอร์นี่กับอังกฤษเป็นยุคที่การค้าคึกคักชาวต่างชาติเดินกันขวักไขว่น้ำตาลมีค่าดั่งทองคำและโรงคณิกาเฟื่องฟู